สวัสดีค่ะ ชื่อเทียนนี่เทียนิต้าเทียนนีค่ะ
อ่า แป๊บนึงนะอ่า อีกที
เทียนนี่เทียนิต้าเทียนนีโกยแก้วพิงพลอยพิมพายค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดผมถามอีกรอบน่าจะยาวกว่านี้ถ้าเรียกสั้นๆเรียกว่า
ต้นน้ำค่ะ
ไปเอาเทียนนี่มาจากไหนเนี่ย คนที่สองครับชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่ขอสู้คนแรกชื่อโพวาพอวี่ยี่กอกกอก
โอ้โห พอวัพวี่ที่กอบกอบหรือเรียกสั้นๆว่า
โมนี่ค่ะ
มนนี่ เธอชื่อมนใช่ไหม คนที่สามชื่ออะไรครับ
ชื่อโมนิก้ามาร์กาเร็ตแฮร์ริสมณีเนตรค่ะ
เอาเรียกสั้นๆว่า
โมนิก้าค่ะ
มาริกา คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแองเจลีน่าค่ะ
แองเจลีน่าไม่มียาวๆเหมือนเขาเหรอ
ค่ะพอดีชื่อมันเลิศอยู่แล้ว
คนที่ห้าครับ
ไม่มีมุกอะไรมากค่ะ ชื่อไม่บัวคนสวยค่ะ
เออน้องบัวนะคนต่อไปเดี๋ยวคนนี้ไว้ที่หลังดีกว่าคนนี้ชื่ออะไรฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุรพารัศมีมงคลเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีทาร่างกายสบายดีใช้บุรพารัศมีมงคลค่ะ
นี่ชื่อคนหรือสมุนไพรเนี่ยเอาสั้นๆเรียกว่า
บุ๋มบิ๋มค่ะ
ผมบิ๋ม คนนี้ฮะ ผมถามจริงๆว่าเมื่อสักครู่ที่เต้น ก่อนที่จะถามชื่อผมถามนิดนึงเมื่อสักครู่ที่เต้นกับผมเนี่ยคุณเหนื่อยใช่ไหม สู้ไหม ทุกคนเขามีชื่อที่โอ้โหฮากันมากเลยผมจะให้คุณ เป็นคนพูดชื่อหรือรายงานตัวเป็นคนสุดท้ายผมขอให้ตั้งแต่คนแรกจนคนสุดท้ายเมื่อกี้เงียบไปเลยพอคุณรายงานตัวโอเคไหม คุณชื่อว่า
ชื่อแก้มกิ้งก่องแก่อโนมา ตอนนี้ยังโสดนะคะ
กอมกิมกอมแกงอโนมาตอนนี้ยังโสดนะคะแล้ว คือชื่อและสถานะจริงๆคือ
ไม่โสด
ไม่โสดนะ ในนี้ มีใครยังโสดอยู่ไหม โสดเหรอ โอ้ยโสดกันเยอะมากเลยนะแล้วก็ช่วงจะเข้าดาวด้วยโสดกันเนาะ โอ้น่าสงสาร ผมให้มาโชว์ตัวบนเวทีแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ เห็นผลงานเขาแน่นอนผมรับประกันว่าเซตนี้ของดีแน่นอนนะฮะใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับติดต่อได้แดนเซอร์ของผมเป็นกันเองนะครับและรับรองได้ว่าคุณจะไม่ทะเลาะกันแน่นอนเพราะกว่าจะเรียกชื่อด่ากันคุณเรียกไม่ทันจบ เลิศไหมฮะ เหนื่อยกันหรือยัง ไม่เหนื่อยผมเอาต่อนะได้ไหม ดูเพลงก่อนด้วยแหมแดนเซอร์เรื่องมาก ดูเพลงนะ